ตามสองเลยตามตีนสองเลยมันเนี่ย แวะพักท่าแขกก่อนวันนี้เดี๋ยว
ก็แบบสบายๆอ่ะ
เนาะชมความงามของสาวท่าแขกก่อน
เดินดูเมืองเขาละ
นี่
วิวเป็นของเขาวิวเป็นของเขาไฟก็เป็นของเขา
เช็คอินเรียบร้อยที่ด่านน้ำพาวของชายแดนลาวกับเวียดนามเสร็จเรียบร้อยผมกับพี่กุ๊กก็ออกเดินทางกันต่อนะครับปลายทางของพวกเราวันนี้จะมุ่งหน้าไปสู่เมืองนากายนะครับจะเป็นเมืองที่เขาบอกว่า มีภูเขาโอบล้อมเหมือนกับในนวนิยายเลยนะฮะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าที่เมืองนากายจะมีอะไรที่น่าสนใจและในระหว่างทางพวกเราจะเจอเรื่องราวอะไรที่สวยงามขนาดไหนอย่าลืมติดตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับมากันเลยครับ ในระหว่างการเดินทางจากเมืองยมราชไปเมืองนากายผมก็ขับผ่านสิ่งที่ต้องบอกว่า ประทับใจมากๆเลยอยากรู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวกลับไปดูครับ แล้วก็เดี๋ยวจะจอด แวะดูว่าสถาปัตยกรรมที่ผมพูดถึงนั้นจะสวยสดงดงามขนาดไหนไปกันเลยครับ มันจะไม่เอียงหรอพี่กุ๊ก
มาร์คจุดไว้หรอ
ฮะ
พี่มาร์คจุดไว้หรอ เรียกว่า ขับมาไม่จำไม่ได้ไม่รู้เลยนะ
ฮะ
ไม่รู้นะว่ามี
เรามาถึงก็ จะเจอกับ ประติมากรรมนะครับที่แกะสลัก บนก้อนหินเลยเนาะพี่กุ๊กเนาะ
ถ้าไม่สังเกตไม่มีทางใครได้เลยเพราะว่าเราจะขับเพลินโค้งมาแบบ
ใช่ กำลังจะเล่นโค้งกันสนุกสนุก
ใช่เล่นโค้งมา
นะฮะ
ไม่ mark ไว้ชิบหายเลย
อันนี้ต้อง ใครที่จะมาเส้นนี้ต้อง mark ไว้ก่อนเนาะ ไปดูฮะ มีหน้าพระพุทธรูปแล้วก็มีพระพุทธรูปปางต่างๆฝั่งนี้นะครับปางห้ามญาติปางห้ามสมุทรปางนาคปกโอ้ ทุกปางเลย
ครับ
เนี่ยฮะปางสายญาติ ฝั่งนี้เป็นพระพุทธรูปที่นอนนะฮะ
ระวังรถกันด้วยนะครับ
อาจจะเป็นกุศโลบายนะครับให้เราเนี่ยขับขี่ช้าลง
ผ่อน ใช่ใช่ใช่ให้ผ่อน
เนาะ ถ้าเราแบบจวดจ้าดอย่างเดียวก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้อันนี้มันเป็นการที่ เตือนสติเราไปในตัวว่าให้เราช้าๆ แล้วก็ ลดความเร็วขับขี่กันอย่างมีสติแล้วก็ เน้นความปลอดภัยเนาะไอ้กุ๊กเนาะ
ครับ สวย
สวยสวย
สวยมาก ไม่รู้ว่าสร้างนานหรือยัง
เป็นไงครับพี่กุ๊ก
สวย
เซอร์ไพรส์เลยเนาะ
สวยมากเซอร์ไพรส์มากอันนี้
กำลังขับขึ้นโค้งมา
เขาบอกว่า พระวันวังพรม
<laughs> เคยลาวยังอ่านภาษาลาวไม่ออกเนี่ยเร็วๆเด้อศึกษาเร็วๆเด้อ เป็นพระพุทธรูปแกะสลักจากหินทรายนะครับ งานเขาบอกว่า ช่างที่มาแกะสลักนี้เป็นช่างจากประเทศไทยเลยนะ ความประณีตความอะไรก็ มาจากประเทศไทย มาดูนะฮะ จะมีก้อนหินแต่ว่าฝั่งนี้เนี่ย ต้นไผ่ขึ้นบดบัง ไปบ้าง พอสมควรมันทำให้ พระพุทธรูปที่เขาแกะสลักไว้เนี่ยหายไปนะครับตรงนี้จะอยู่ตรงหัวโค้งพอดีถ้าเราขับเร็วก็จะแทบจะมองไม่เห็นเลยนะฮะ ถ้าเราขับช้าเราก็จะได้เจอ กับ วิวพระพุทธรูปที่แกะสลัก อยู่ณตรง นี้นะครับ
ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี ก่อนออกเดินทางกันต่อเราก็เก็บภาพบรรยากาศดีๆร่วมกันกับพี่กุ๊กใครที่ผ่านมาเส้นทางนี้นะครับเมืองยมราชไปเมืองนากายก็อย่าลืมแวะถ่ายรูปนะครับกับประติมากรรมสวยๆแห่งนี้ ถ้าลงมาจากฝั่งนี้ก็จะเห็นด้านนี้พอดีนะครับ นมัสการพระพุทธรูปที่มีการแกะสลักด้วยความประณีตและสวยงามบนก้อนหินเสร็จเรียบร้อย พวกเราก็ออกเดินทางจากเมืองยมราชเข้าสู่เมืองนากาย อากาศในช่วงนี้ต้องบอกว่าร้อนอบอ้าวมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นการขับขึ้นเขา และเป็นเวลาที่จะใกล้เที่ยงแล้วด้วย ขับมาได้สักพักหนึ่งผมก็ต้องตื่นตาตื่นใจกับวิวต้นไม้ที่ยืนต้นตายบนกลางน้ำเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมและพี่กุ๊กหาจุดจอดที่เหมาะๆเพื่อที่จะได้ลงไปสัมผัสและก็ไปดูว่าทำไมที่นี่ที่เขื่อนน้ำเทิน2เนี้ยทำไมมีต้นไม้ยืนต้นตายมากมายขนาดนี้ครับ และเราก็ได้ที่เหมาะๆตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ โอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่ามีจำนวนเยอะมากๆสำหรับต้นไม้ที่ยืนต้นตายบนกลางน้ำแห่งนี้ ดูนี่ฮะ โอ้โห
ด่านน้ำงึม2ก็สวย จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ แต่ว่า น่าจะสวยกว่านี้นะ อันนี้เขาเรียกยมราชเนาะ ยมราชก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำเหมือนกัน
ต้องบอกเลยนะครับว่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็แปลกใจแปลกตามากๆเลยนะฮะสำหรับวิวต้นไม้ที่ยืนต้นตายบนเขื่อนน้ำเทิน2เขื่อนน้ำเทิน2เนี่ยเป็นเขื่อนที่กินพื้นที่ระหว่างเมืองยมราชกับเมืองนากายนะครับถือว่าเป็นเขื่อนขนาดใหญ่ของประเทศลาวเลยนะฮะที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับพี่น้องชาวลาวและก็สามารถที่จะส่งขายประเทศไทยเราได้ด้วยนะครับ
มีด่านนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่เมืองนากายอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ก็จะมีด่านนะครับพี่ใจไอ้
เราขับขี่ลัดเลาะบนสันเขื่อนกันมาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงสะพานที่จะข้าม เขื่อนแม่น้ำเทินแห่งนี้นะครับก่อนข้ามเราก็ขอจอดแวะถ่ายภาพบรรยากาศดีๆร่วมกันนิดนึงเพราะว่าบนถนนโล่งมากๆเลยนะครับแต่ว่าวิวแม่น้ำนี่ครับสวยมากๆเลย
จอดก่อนจอดก่อน ตอนนี้มาถึง เขื่อนน้ำเทิน ไม่รู้ว่าน้ำเทิน1หรือ2อันนี้ไม่รู้จริงๆเดี๋ยวต้องไปถาม ชาวบ้านตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะพักเบรกกินข้าวกันก่อน หลังจากที่ขับ ลากมาตอนนี้ก็ เที่ยงกว่าแล้วจะบ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวไปหาร้านอาหารนั่งกินกันก่อนแป๊บนึง ไหนไอ้
ข้าวเปียกกินมั้
เอานี้ละ ไปจอดทางหน้ากันแล้ว เอาข้าวเปียกผมเอาข้าวเปียก
ตามที่ห้องเลยป่ะ
เอาเดี๋ยวก็พอไอ้ ชิมมึงก่อน ไอ้กุ๊กกินลายปะ
เดี๋ยวไปเนาะ
ซองก็ได้ เนี่ยทีเด็ดเนาะขออนุญาตด้วยไอ้เด้อ
เจ้า
ตามไปไอ้50,000
เอาแสดงมาแซ่บเอาตำสองเลยสนั่นน่ะ ตำสองเลยตำตีนสองเลยมันเนี่ย พวกผมมานอนอยู่ลักซาวเมื่อคืนนี่แล้วก็ไปด้าน ขี่ขึ้นไปด้านทางเวียด แล้วก็ลงว่าจะมาหน้าไก่แต่ว่าหน้าไก่กับที่บูฮู้เลย บนนี้อาจจะลงไปพูดละท่าแขกเพราะว่าเดี๋ยวจะ ลงไปพูดนะปักเซ
ปักเซ
เที่ยว
ไปสวรรค์ไปปักเซ
เลาะ สวรรค์แม่นแม่นแม่นสวรรค์สารวันพูดละลง
อันนี้นี่คือมาแต่พูดเลยบอก
โดย มาจากทาง
มาเที่ยวนะ
มาเที่ยว <laughs> อันนี้เขื่อน
เขื่อนเทินสอง
น้ำเทินอ๋อน้ำเทินสองนี่จะใหญ่กว่าน้ำเทินหนึ่งเนาะ
แมน
อยู่บ้านท่าลังท่าลังท่าลัง
แมนท่าลัง
ท่าลังอ๋อ นี่นะครับอยู่ข้างหน้านี่ โอ้วิวดีหลายจำเป็นต้องแวะกินข้าวก่อน บรรยากาศมันได้ก็เลยให้พี่กุ๊กก่อนนี่พี่กุ๊กบอกว่าโอ้โหเติมอันนี้หน่อย เติมก่อนครับเติมเบยหน่อย บรรยากาศดีนะครับลมเย็นว้อยบอยเลยตรงนี้โอ้ยกินข้าวก่อนเนอะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมวิวอยู่ข้างบนอยู่ มาเรานี่ต้องกินเฝอนี่ที่เด็ดน้ำเอื้อยเพื่อนเนาะเห็นเอื้อยกับไอ้เพื่อนกินโอ้แซ่บหลายไอ้มาทีหลังเพื่อนก็สั่งอีก3เพื่อนมาแสดงต้องแซ่บไปเลยผมก็เลยเอ้าสักหน่อยดู นี่ผู้เฮ็ดเนี่ย แซ่บบ่แซ่บ ป้าตัวเอ้ย ตอนแรกว่านิดเดียวเด้อถ้วยเดียวนะสองอันนี้ โอ้แซ่บอีหลีกูนะ อยู่นี่เขาเอิ้นตำอย่างเอ้ยตำตีนคือกันวะ
ตำตีน
<laughs> วันนี้อยากตำตีนเนาะคือตำตีนเนาะ
สุภาพ
โอ้สุภาพ
ตีนไก่
โอ้ เขาเอิ้นหยัง ตำผ้าเบรก <laughs> ตำผ้าเบรกข้าว
เอาข้าวอยากจัก 10,000 เนาะ สองคนเนาะ
ข้าวเพิ่นบ่เอานะ
อ้ายนั่นถามว่าข้าว
ไอ้กุ๊กเอาข้าวบ่อ้าย เอาบ่ อ๋อ นึกว่าบ่เอา โอ้ เอาสักกระสอบหนึ่งก็ได้
แม่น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 
แม่นแล้ว แม่นแล้วครับแม่
สองตีนเลย
โอ้
เอามาสองตีนรถ
อากาศอย่างนี้
ยำตีนไก่กับเบียร์ลาว
นี่เข้ากันครับ
จบ ชีวิตจบ จวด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 
ครับ
โอ้ จบหัวหน้าเอ้ย
<laughs> ไอ้กุ๊กกินเบิดผมกันงึดละ เอาลุย สำหรับประวัติความเป็นมาของเขื่อนน้ำเทิน 2 แห่งนี้ต้องบอกว่ามีการก่อสร้างที่ใช้ระยะเวลาค่อนข้างยาวนานมากๆ ครับ เริ่มวางศิลาฤกษ์ก่อสร้างเมื่อ 2548 และก็เสร็จสิ้นเมื่อ 2552 นะครับ โดยทางฝ่ายเอกชนของ สปป.ลาวเนี่ยมีการต่อต้านอย่างหนัก เพราะว่าเนื่องด้วยพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าแล้วก็ต้นไม้ รวมไปถึงเป็นพื้นที่อาศัยของชนเผ่าต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวด้วยนะครับ แต่ทางรัฐบาลก็ยังดึงดันและก็ก่อสร้างจนแล้วเสร็จ และก็เป็นเขื่อนที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ค่อนข้างเยอะ และตลาดหลักที่ส่งขายให้ก็คือเมืองไทยเรานั่น
วิวของเขาวิวเป็นของเขาไฟก็เป็นของเขา
โอเคโอเค